โอเค สวัสดีค่ะทุกคน พี่ตู่นิชาภัทรนะคะ วันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์อีกละ ก็คือ call center เนาะ ก็ยังมีอยู่นะคะทุกคน call center ก็ยังมีอยู่ แต่แบบ ที่ตู่บันทึกเสียงไว้เนี่ย ก็ที่แชร์ลงกลุ่มอ่ะ ก็คือแบบตั้งใจเนาะจะบันทึก เพราะว่าจริงๆเขาก็ โดยโดยปกติสนทนาทั่วไปก็ไม่บันทึกอยู่แล้ว แต่อันนี้คือตั้งใจเพราะเพราะเรารู้ว่ามันมันเป็น call center แต่หลายๆคนถามว่าทำไมถึงรับโทรศัพท์อะไรเงี้ย เพราะว่าเพราะว่าตัวเป็น เป็นเอ่อตัวขายประกันใช่ไหมขายประกัน แล้วก็มีลูกค้าแบบพวกสินเชื่อหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จำเป็นต้องรับต้องรับทุกสายเนาะ แล้วก็ จำเป็นต้องรับโทรศัพท์ทุกสาย เพราะบางทีก็กลัวว่าจะเป็นเป็นลูกค้าบ้าง กลัวว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ ตามทวงหนี้บ้าง <laughs> อะไรประมาณนี้ เอาไม่ใช่เนาะ แล้วเราก็แบบจะกลัวว่าเขาจะติดต่อเราไม่ได้อะไรเงี้ย โดยปกติส่วนตัวตู่เนี่ยก็จะใช้เบอร์นี้อยู่แล้ว แล้วตามโลกออนไลน์ก็จะมีเบอร์ตู่ อยู่ตามออนไลน์อยู่แล้ว อันนี้ตู่ไม่แปลกใจว่าเขาเอาเบอร์ตู่มาจากไหนเนาะ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า ศูนย์ หก สี่ เก้า สอง เนี่ยมันโดยปกติอยู่แล้ว แต่ทีเนี้ยในส่วนของที่โทรมาวันวันก่อนอะที่ตู่บันทึกเสียงแล้วตู่เอาลงลง TikTok ไว้อะก็คือที่ที่บอกว่าเออแอบอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ธนาคารเนาะ ครั้งก่อน เมื่อปีที่แล้วนะที่ตู่ไปลงบันทึกแจ้งความไว้เนาะ ก็คือแบบ อ่า โทรหาคนอื่นๆเนาะว่าตั๋วกู้เงินแล้วเอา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 ชื่อของคนที่เขาโทรเหล่านั้นอ่ะ มันอาจจะเข้าถึงข้อมูลของตู่ได้ก็ได้ อันนี้คือมันเข้าถึงข้อมูลของ ในโทรศัพท์ตั๋วก็คือรายชื่อที่เราเมมไว้อ่ะ มันโทรไป แล้วบอกว่าตู่เนี่ยเอาชื่อบุคคลเหล่านั้นเนาะ บุคคลของ เอ่อ ที่อยู่ในเบอร์โทรของตู่เนี่ย เออ เข้าไปไปไปค้ำประกันอะไรเงี้ย ซึ่งตู่ก็ลงไปแจ้งความไว้ละ ตอนนั้นน่ะนะ เมื่อปีที่แล้ววันที่แปดกันยา อันนั้นก็จำได้ดี เพราะว่ามันส่วนมากมันจะมีอะไรที่แบบ เรื่องราวเซอร์ไพรส์เนี่ยมันจะมาในวันที่สำคัญตลอด เป็นวันเกิดบ้างอะไรบ้าง วันสำคัญวันแห่งความรักบ้าง วันที่มันแบบ ครบรอบวันเอ่อสูญเสียของคนสำคัญในครอบครัวของเราบ้างอะไรแบบเนี้ย มันจะมาในมาแบบแนวเนี้ยประจำเนาะ ขอร้อง call center ได้ไหมว่ามึงอย่าโทรหากูได้หรือเปล่า นะ ขออนุญาตใช้คำหยาบคายเนาะ มึงโทรหาคนอื่นบ้างก็ได้เนาะ เพราะว่า เออ ทุกวันนี้ก็เหนื่อยมาก แล้วก็เรื่องราวก็เยอะ แล้วก็ตังก็ไม่ค่อยจะมีด้วย ไม่มีหรอกใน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 บัญชีกรุงไทยหรืออะไรเนี่ย ทุกวันนี้ไม่มีไม่มีเงินเก็บเลยเนาะ มีแต่หนี้เนาะ ไม่ต้องโทรมามันเสียเวลาเนาะ แล้ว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 ที่เขาบอกว่าที่ล่าสุดเนี่ยเขาบอกว่าตู่เนี่ย มอบอำนาจให้คน คนหนึ่งไปไปถอนเงินให้ ไม่มีตู่ไม่ไม่ไม่เคยมอบอำนาจให้ใครนอกจากคุณแม่เนาะเอ่อที่อยู่ที่อยู่บ้านเดียวกันเนาะและไม่มีทางจะให้คนอื่นเอ่อไปไปไป ไปแบบ ไปทำธุรกรรมแทนแน่นอนนอกจากคุณแม่เนาะก็คือทำธุรกรรมที่ธนาคาร เอ่อสีชมพูเนาะอันนี้ก็คือมีแค่ธนาคารเดียวที่เรามอบอำนาจให้ให้แม่ไปหรืออะไรเงี้ยเพราะว่ามันเป็นเกี่ยวกับเด็กๆเนาะก็จะมีอยู่ธนาคารเดียวก็คือไปถอนตังค์ให้ลูกอะไรเงี้ยบัญชีที่ฝากให้ลูกอะไรเงี้ยมีบัญชีเดียว นะส่วน ของกรุงไทยเนี่ยไม่เคยมอบอำนาจให้ใครสักคนแหละเราก็รู้ว่าเป็นมิจฉาชีพเพื่อนๆระวังไว้ด้วยนะแล้วก็อย่าคุยกับมันนานเพราะว่าอะไรรู้ไหมเดี๋ยวมันจะดูดข้อมูลเรานะคะทุกคนเออ อันเนี้ย มันสำคัญเนาะตู่ก็โทรมาเตือนภัยเอ้ย อัดคลิปเตือนภัยแหละอืมเพราะว่าหลายๆคนบางทีแบบ เรารู้ไม่เท่าทันเนี่ยมันก็จะ บางคนก็ตกใจอะไรเงี้ยบางคนก็ตกใจว่าเอ้ยอะไรยังไงทำไมอย่างเงี้ยเนาะอืมตกใจแต่นี่ ตู่ไม่เคยมอบอำนาจให้ใครและไม่ไม่เซ็นเอกสารให้ใครไปกระทำการอะไรอะไรแทนอยู่แล้วเนาะถ้าเป็นเรื่องสำคัญแบบนี้ส่วนส่วนมากตู่จะไปเองไปเองแล้วไม่ฝากสำเนาไม่ไม่มอบอำนาจอะไรให้ใครสักคนแหละไปเนาะ เออเจ้าหน้าที่ธนาคารนี่ควรเข้มงวดเนาะตู่ตู่เข้าใจอยู่ว่าเอกข้อมูลที่มันหลุดไป ของลูกค้าเนี่ย โอ้ยเดี๋ยวนี้มันหลุดไปตั้งนานแล้วที่ตู่เคยบอกหลายๆคลิปอ่ะอืมนั่นแหละแต่เราแต่เราแค่ต้องป้องป้องกันของเราเองข้อมูลของเราเอง ที่ว่าเงินรั่วๆไหลๆทุกวันนี้มันก็ นะตู่ก็ไม่รู้มัน มิจฉาชีพเดี๋ยวนี้มันเก่งมันเข้าไป control ไปรีโมทรีโมทโทรศัพท์ของเราได้นะทุกคน พวกที่เรียน ไอ ซี ที จะรู้ดีเนาะ เพราะว่ามันอันตรายมากบางทีแบบมันมันแค่โทรมาเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้อ่ะกลายเป็นแบบไม่กล้ารับโทรศัพท์ไปแล้วเนาะหลายๆคนแต่ตู่จะรับเพราะว่าแต่ตู่จะรู้ว่า ว่าอันไหนแบบพูดบางทีก็ใช้อะไรนะ ใช้อะไรอ่ะ เอ ไอ บ้างอะไรเงี้ยอืมเกี่ยวกับข้อมูล อะไรนะประกันภัยอะไรเงี้ยคือเราคือเราอย่ามา นั่นเลยว่าเอออย่าเผยแพร่ข้อมูลทางออนไลน์หรืออะไรเงี้ยจริงๆมันจะมีกลุ่มอ่ะกลุ่มที่เขาซื้อขายกันอยู่แล้วนะอันนี้ทุกคนรู้ดีคนที่เขาที่เคยซื้อขายอ่ะ ตู่ก็เคยซื้อขายนะเอาเอาจริงๆถ้าเคยใครอยากจะรู้มาถามตู่เลยนะเออตู่ก็จะบอกให้แต่มันไม่ใช่เรื่องของตู่แล้วตู่ตู่ก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะต้องไปแบบ เออ ไปไปสร้างศัตรูหรือว่าไปสร้างเอ่อ อะไรแบบเนี้ยให้ให้กับตัวเองถูกไหม อันนี้ตู่ก็เลยแบบเออจะเตือนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆด้วยแล้วเวลาฟังถ้ารู้รับปุ๊บแล้วรู้ว่ามันเป็นมิจฉาชีพรีบวางไปเลยนะไม่ต้องไปคุยกับมันเนาะเออนะคะ แล้วก็คนแก่หรือว่าคนที่ไม่ค่อยคล่องเรื่องโซเชียลหรือว่าคล่องเรื่องเทคโนโลยีแล้วก็มีเงินมีตังฝากอยู่ในบัญชีอ่ะให้เอาสมุดบัญชีไปไปจ็อบที่ธนาคารบ่อยๆนะคะ แล้วก็ไม่ต้องโหลดแอป หรือว่าไม่ต้องติดตั้ง เพราะว่าทุกคนก็รู้ดีว่าทุกวันนี้มิจฉาชีพมันไม่ใช่คนธรรมดาที่ไม่มีความรู้นะทุกคน เป็นบุคคลที่มีความรู้แล้วก็รู้ดีแล้วก็เป็นคนที่อยู่ข้างในองค์กรด้วยนะคะ อันนี้ฝากเตือนด้วยนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย เมื่อกี้ไปศูนย์ เอ็น ที มาก็เพราะว่าโทรศัพท์แฮงก์อีกแล้ว ก็คือล้างอีกแล้วเพราะว่าโดนไวรัสเนาะ ของตู่ก็ไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่ เดี๋ยวก็ไปยืนยันตัวตนใหม่เท่านั้นเอง ถามว่าทุกวันนี้เสียดายอะไรไหมในโทรศัพท์ ไม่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 เสียดายอะไรนะคะ นอกจากเบอร์โทรของลูกค้า เดี๋ยวนี้เดี๋ยวจะย้ายเบอร์โทรลูกค้า แล้วก็เสียดายรูปของลูกเท่านั้นเอง แต่ไม่เป็นไรเราเซฟไว้ในความทรงจำเนาะ เออ ก็จะมีเท่านี้ ก็พร้อมจะแบบล้างเครื่องได้ได้ตลอด เดี๋ยวนี้ล้างมาสองครั้งละ ถ้ามันมีอีกครั้งก็จะล้างอีก โอเค เท่านี้นะคะ บ๊ายบาย